สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่witchwishนะคะ อยู่ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนี้เนี่ยกับเราสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ถึงขั้นไหนนะคะ จะได้เป็นแฟนไหมนะคะ หรือว่าจนถึงขั้นแต่งงานได้หรือเปล่านะ มีของให้เลือก2อย่างนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นหัวใจอันนี้นะคะ อันนี้คือกองที่1นะ ส่วนกองที่2นะคะ ขอยืมจากหอยแล้วกันนะ อันนี้ก็คือเป็น ยังไงอะ ไข่มุกนะคะ ไข่มุกนะคะ ก้อนใหญ่ขนาดนี้นะ อันนี้คือกองที่2ค่ะ เลือกนะคะ กองไหนถูกใจเรามากที่สุดนะคะ หลับตาแล้วก็เลือกนะ กองไหนที่เรารู้สึกว่า เอ้ย ถูกชะตา อันนั้นคือกองของเราค่ะ เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นนะ นับ1ถึง3นะคะ แล้วก็เลือกเลย 1 2 3 คิดว่าทุกคนน่าจะเลือกได้แล้วนะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะสแกน QR code มาได้นะคะ เดี๋ยวแม่จะทิ้ง QR code เอาไว้ เริ่มต้นที่ 69 บาทแบบพิมพ์แบบโทรเริ่ม 199 นะคะ จะตอบภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากการโอน มาดูกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1น้องหัวใจอันนี้นะคะนะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอดูลัคนาราศีที่มีสิทธิ์ตรงมีสิทธิ์เกี่ยวข้อง 80% บ้างนะคะ เป็นดวงเราหรือเปล่า ถ้าเกิดมีนะคะ ถือว่าเป็นดวงเรา 80% เลยนะ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ จองดูดวงส่วนตัวได้จ้า ก็อยู่ตรง QR code นะคะ ได้แก่คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกรนะคะ 1 5 15 25 ค่ะ ต่อมานะคะ คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภกันมังกร 11 21 31 นะคะ และต่อมานะคะ คนเกิดวันที่ 6 16 26 นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ หากใช่ไปต่อกับแม่หมอได้เลยนะคะ ว่าคำทำนายจะออกมาเป็นยังไง
มาอยู่ในหัวข้อที่ว่าเรากับเขาจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหม และพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นไหนนะคะสำหรับกองน้องหัวใจนะคะนะ คนที่เลือกกองนี้จะเป็นอย่างไรเอ่ย ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ความรักของคุณทั้งคู่เป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้ หล่นมาใบหนึ่ง หล่นมา3ใบเลยค่ะ ได้ Five of Wands นะคะ Three of Wands แล้วก็ King of Cups นะคะ เรากับเขาเนี่ยมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เว้นแต่ละวันเลย ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ ใครบางคนในความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็มักจะมองหาข้อเสียในตัวอีกฝ่ายหนึ่งบ่อยๆ จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียที่รุนแรงนะคะ เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆที่ อยากจะให้เรากับเขาเนี่ยเข้ากันได้มากขึ้นนะคะ เลยไปหยิบยกข้อเสียนี้มา จริงๆมันก็คือเรื่องจุกจิกใจนี่แหละทำให้ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนนะคะ ทุกครั้งที่คุยกันน่ะ ทะเลาะกันตลอด แต่ทุกครั้งที่ห่างกันนะคะ แปลกมากเลย คู่เรากับเขาอะจะเหมือนแบบมี soul connection นะคะ มีจิตวิญญาณที่ผูกพันกัน เหมือนเราจะรับรู้ได้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร แล้วความสัมพันธ์ของเราอะเหมือนจะดีนะคะ กว่าตอนที่อยู่ใกล้กันซะอีก เรากับเขาเป็นรักต่างวัยกันหรือเปล่าคะ เรากับเขาเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันหรือเปล่า มีการรอคอยที่จะติดต่อสื่อสารกันนะคะ คนที่เลือกกองนี้เนี่ย 80% น่ะ ยังมีการคุยยังมีการติดต่อกันอยู่นะ เพราะไพ่ทะเลาะกันยังมีอยู่เลยนะคะ ในเรื่องจุกจิก แต่เรากับเขาเนี่ยประมาณ 80% น่ะ เราคือคนที่อยู่ห่างไกลกัน อาจจะอยู่กันคนละจังหวัดก็ได้ หรืออาจจะอยู่กันคนละประเทศก็ได้ เป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะเดินทางมาเจอกันได้ง่ายๆนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานานมากกว่าที่จะแบบเดินทางมา หรือว่าจะต้องมีการนัดแนะกันประมาณ 2-3 วันนะคะ ว่าโอเค ฉันจะไปหาเธอนะ มันจะไม่ใช่ว่า เฮ้ย อยู่ๆอ่ะจะไปหาได้เลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น แล้วก็ใครบางคนในความสัมพันธ์เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายหรือเปล่าคะ หรือถ้าเกิดน้องๆนักเรียนนักศึกษามาดูอาจจะไม่ใช่พ่อม่ายแม่ม่ายแต่ว่าเป็นคนที่จิตใจดี ใจเย็น อ่อนโยน และเป็นคนที่เซนซิทีฟกับคำพูดมากๆ สถานการณ์นี้ใช่สถานการณ์ของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่ไปต่อได้เลย ถึงแม้ว่าจะไม่มีลัคนาราศีนะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะคะ การอ่านของแม่วิชวิทเนี่ย เป็นการอ่านแบบ general reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ดูเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในชีวิตจะดีมากๆ หรือดูเอาไว้เพื่อการบันเทิงนะคะ อย่าไปคิดมาก ถ้าไม่ดีถือซะว่าแม่วิชวิทไม่แม่น ทิ้งมันไป แต่ถ้าดีเคลมเลยค่ะ ว่านี่คือดวงเรา มาต่อกันเลยค่ะว่าคนคนนี้เนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรกับเราคะในปัจจุบัน ขอเช็คความรู้สึกเขาก่อน เพราะว่าดูสถานการณ์ไปแล้วเนาะ Nine of Cups นะคะ Page of Pentacles ค่ะ ใบสุดท้าย Five of Pentacles แล้วก็ใต้สำรับเนี่ยเป็น Knight of Swords อะไรเกิดขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างลันลานิดนึงแหละ ชอบเที่ยวชอบเล่นนะคะ หรือว่าอาจจะใช้เวลาส่วนตัวนะคะ ชิลๆ ชอบนั่งเปื่อยๆ อะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งชอบหาเงินนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ปากร้ายใจดีทำอะไรเร็วนะคะ ตัดสินใจเร็ว แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ถ้าถามว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรา เราคือส่วนเติมเต็มในชีวิตเขา เพราะตอนเนี้ยเขาเป็น9ถ้วยอยู่ ถามว่าดูเป็นคนเจ้าชู้ไหม ถ้าตามไพ่ที่หน้าประกอบแล้วอะแม่คิดว่าไม่ได้เจ้าชู้นะ แต่เป็นคนที่อัธยาศัยดีเท่านั้นนะคะ เขาคิดว่าเราคือส่วนเติมเต็มในชีวิตอะ เราคือสิ่งที่ขาดหายไป แต่ตัวเราเองนะคะ ชอบทำให้เขามีความรู้สึกแบบ เหมือนเขาดีไม่พออะเหมือนเราคือส่วนเติมเต็มก็จริง แต่เขามีความรู้สึกว่าเนี่ยไพ่ขอทานขึ้นนะคะ Five of Pentacles เขายังมีความรู้สึกเหมือนเรายังไม่ได้เต็มที่กับเขาเท่าไหร่ หรือไม่ได้เข้าใจเขามากขนาดนั้นนะคะ ในจุดที่เขาต้องการให้เราเข้าใจ เขามีความคาดหวังในตัวเราสูงมากเลยนะ ว่าเราเป็นคนอบอุ่น เราเป็นคนใจดี เราเป็นคนน่ารักขนาดนี้ เราเป็นคนที่สามารถเติมเต็มเขาได้ และเรารู้จักเขาดีที่สุด แต่มันจะมีจุดหนึ่งบางจุดน่ะที่มันเป็นเรื่องคำพูดเล็กๆน้อยๆของเรายิบย่อยเนี่ยแหละ เราอาจจะเป็นคนที่ปากไวนะคะ ตัวเขาก็ปากไวพอกัน แต่เราอะไวกว่าใช่ไหม มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ยูก็รู้ว่าแบบไอไม่ชอบคำพูดนี้ อย่างเช่น อ้วน ไม่ชอบแบบไม่ชอบแบบมากๆ เซนซิทิฟ แบบได้ยินปุ๊บชักอะไรแบบเนี้ย แต่เราก็ยังคงแบบพูด ทั้งที่ตัวเขาอะเคยบอกไปแล้ว มันจะเป็นอารมณ์นี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องแบบเสียใจอะ แบบเธอก็รู้อยู่ว่าฉันเกลียดคำนี้ ฉันเป็นแพนิค ฉันจะชักให้ได้เลย ถ้าได้ยินคำว่าอ้วน เออ ไม่ได้ แต่เธอพูด มันเป็นความน้อยใจอะค่ะ ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย ทำไมแบบมองข้าม ทั้งๆก็รู้ว่าเขาไม่ชอบสิ่งนี้เนาะ ถ้าถามถึงความรักนะคะ ความรักอะมีให้ประมาณสัก แม่ให้อยู่ที่ 50% แล้วกัน เพราะว่าไพ่ Nine of Cups นะคะ มันยังเป็นความชอบอยู่ เป็นส่วนเติมเต็ม ก็ถ้าเป็นความชอบนะ ให้ 99% เลยชอบมากนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องอาศัยเวลาสักนิดนึงนะคะ ประมาณสัก 11 เดือนได้นะคะ ที่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นความรักได้นะ เพราะเขายังติดอยู่ในใจว่าแบบ เฮ้ย เรายังบูลลี่เขาในเรื่องที่เขาไม่ชอบอยู่เลย แบบไม่ชอบมากๆ แล้วเราก็บูลลี่อยู่นั่นน่ะ เหมือนเป็นการแกล้งแต่เขาไม่ตลกนะคะ นะ คือถ้าเกิดเราเปลี่ยนได้อะ ความรักความสัมพันธ์อะ มันถึงจะก้าวหน้าไปมากกว่านี้ อะ แล้วมาดูซิว่าคำถามสำคัญเลยนะ เรากับเขาอะจะได้สานสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์กันไปถึงขั้นไหน เสพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นไหน Temperance ขึ้นนะคะ โอ้ Two of Cups อ้าว เป็นไรอ่ะ Ten of Swords นะคะ อ่ะ ขอขยาย Ten of Swords 1 ใบ Nine of Wands นะคะ โอเค เข้าใจละ Queen of Wands King of Wands ใต้สำรับคืออะไร สองไม้ โอเค โอเค Got it นะคะ อยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย พัฒนาได้อยู่แล้ว พัฒนาได้แบบ 100% ฟันธงไปเลยนะ คนที่มาเจอคลิปแม่ เพราะอะไรรู้ไหม ตัวเขาอะค่ะ คือในอดีตอะมันจะเป็น Temperance อยู่นะ ยังมีความไม่แน่ใจในตัวเรา ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่ไหม แต่พอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วอะ เขาก็มีความรู้สึกว่า การเปลี่ยนความคิด การเปลี่ยนมุมมองของเขาอะ ที่จากความชอบอะ กลายเป็นความรัก มันดันกลายเป็นความสุข แล้วมันก็เป็น2ถ้วยในปัจจุบันนี้แล้วอะค่ะ ถ้าใครยังไม่มีสถานะนะ บอกได้เลยว่าเขาอะ ให้เราเป็นคนรักแน่นอน 100% แค่ไม่ได้พูดตรงๆ ไม่ได้เอาไปเปิดตัว มีการเปิดตัวแน่นอนค่ะในช่วงเดือนธันวาเนาะ สำหรับคนที่ไม่มีสถานะกัน แต่ถ้าเกิดคนที่มีสถานะกันแล้วนะคะ อย่างเช่นแบบเป็นแฟนกันแล้วอะ เขารักเราแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้เขารักเรามากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแต่งงานกันได้เลยนะ ในใจเขาลึกๆนะคะ ใบที่3คือไพ่อนาคตอะ มีความรู้สึกเสียใจอยู่ เพราะเขาอะมีความคาดหวังในตัวเราสูงอะ เวลาที่เขารักใครชอบใครเขาจะทุ่มเทแบบหมดหัวใจเลยอะ แล้วคนคนนี้อยากจะบอกเลยนะ พอเขาให้ใจใครนะคะ รักใครไปแล้ว เขาจะเป็นคนที่ขี้หึงมากๆ ขี้หวงมากๆนะคะ เนี่ย King of Swords ขึ้นนะคะ และเขาก็คิดว่าตัวเราอะเป็นคนเจ้าเสน่ห์เนาะ หลังจากที่คบกันแล้วมีความรู้สึกรักแล้วอะ เขาก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราหล่อขึ้น เราสวยขึ้น เราเป็นคนที่ มีใครหลายคนอะจะต้องเข้าหาแน่นอน จะต้องเข้ามาจีบแน่นอน คือพอเขารู้สึกลึกซึ้งกับเราขนาดเนี้ย เขาถึงมองเห็นแบบเสน่ห์ในตัวเรา ก่อนหน้านี้คือเขายังไม่ได้เห็นเสน่ห์ในตัวเราขนาดนี้นะคะ มีความคิดมากค่ะ วิตกกังวลหึงหวงนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวเรากับเขาอยู่ไกลกันด้วยหรือเปล่า มันเลยทำให้ตัวเขาอะค่อนข้างคิดเยอะนะคะ ความสัมพันธ์จุดหมายปลายทางนะ แม่บอกได้เลยเป็นคนรักที่สามารถแต่งงานกันได้ แต่จะต้องมีการสื่อสารอยู่ตลอดเวลานะคะ ทำอะไรขอให้บอก ทำอะไรอะ ขอให้มีแบบแผนนะคะ ถ้าเขาไม่บอกเราอะค่ะแม่ เขาไม่เคยบอกหนูเลยเขาไปไหนมาไหน เราเริ่มต้นที่ตัวเราเอง เราบอกเขาก่อนก็ได้ค่ะ ว่าเราออกไปไหน ทำอะไรที่ไหนอย่างไร ฝึกฝนเขาให้เขาเริ่มชินกับการรายงานตัวแบบไม่ต้องสั่ง มันจะเป็นอัตโนมัติเลย พอเราบอกไปเขาจะบอกกลับมา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มันจะลดความรู้สึกแย่และลดแบบ ช่วง มันจะมีแบบเหมือนระยะห่างในความสัมพันธ์น่ะ ถึงตัวเราไกลกันก็ไม่ใช่ว่า long distance relationship หรือว่าความรักทางไกลมันจะเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้อยู่แล้ว แต่ว่า อุปสรรคใหญ่ที่สุดนะคือความคิดมากของคนทั้งสองคน คือถ้าเกิดเราสามารถที่จะรายงานหรือว่ารายงานตัวให้เขา เขารายงานตัวกลับมาหาเรา แล้วก็คุยกัน participate กันคุยกันทุกวันเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาเรื่องความหึงหวงค่ะ เพราะความหึงหวงอ่ะมันเกิดจากความหวาดระแวงและความไม่เชื่อใจกันและกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะฝากไว้เรื่อง1นะคะ พยายามทำตัวให้สม่ำเสมอ แล้วก็พยายามรายงานตัวให้เขาไปก่อน ถ้าเราคิดว่ายังไงเขาก็รายงานตัวแบบไม่รายงานตัวหนูอยู่แล้ว ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆประมาณ3เดือน แน่นอนว่าเขาจะรายงานตัวกลับมานะคะ นะ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่มีอะไรหรอก ถึงจะอัธยาศัยดี แต่เวลาเขารักใครเขารักจริงนะ แล้วเขาก็ไม่กล้านอกใจด้วย เขากลัวมากเลยว่าแบบถ้าวันหนึ่งเขานอกใจแล้วถ้าเกิดตัวเราอะนอกใจเขาบ้างมันจะเป็นอะไร มันจะเกิดอะไร คือตัวเขาว่ารับไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะมีความย้ำคิดย้ำทำ แล้วก็ยั้งตัวเองเอาไว้ จะไม่ทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจเนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะ ดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะ ใครสนใจจุดเทียนนะคะ รักปังเงินปังนะคะ มีเคสนะคะที่ประสบความสำเร็จมากกว่า 10,000 เคส ทักมาดูรีวิวได้นะ
มาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ น้องไข่มุกกลมๆโตๆอันนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูลัคนาราศีกันก่อนนะคะ หากใช่นะคะก็มีสิทธิ์ตรง 80% นะ ถ้าเกิดมีวันเกิดเรานะคะ แต่ถ้าเกิดมีทั้งเขาและเรานะคะ ก็ถือว่าเนี้ยเป็นดวงของเราไปเลยละกัน คนที่ไม่มีไม่ต้องแบบเสียใจนะ สามารถดูคลิปอื่นๆของแม่หมอได้นะคะ หรือว่าจองดูส่วนตัวได้เริ่มที่ 69 บาทแบบพิมพ์แบบโทรเริ่ม 199 นะคะ แม่หมอจะตอบใน 24 ชั่วโมงจ้า สแกน QR code ได้เลยนะคะ คนที่เกิดอยู่ในวันที่ 7 17 27 นะคะ พฤษภกันมังกรนะ คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีมีนนะคะ นะ คนเกิดวันที่ 1 8 18 28 ค่ะ สุดท้ายนะคะ อุ๊ย 1 7 17 27 นะคะ ต่อมาคนเกิดวันจันทร์ค่ะ 1 8 18 28 นะคะ หากใช่ไปต่อกับแม่วิชวิตได้เลยในกองที่2 กองไข่มุกนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแม่วิชิตกันอีกแล้วนะคะ อยู่ในกองที่2นะคะ กองน้องไข่มุกนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ เรากับเขาสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมนะคะ และพัฒนาไปในทิศทางไหนเอ่ย ก่อนอื่นนะคะ ขอดู นะว่าสถานการณ์ความรักของเราทั้งคู่เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับคนที่ดูจากราศีแล้วมันไม่มีค่ะแม่ดู energy นะคะ พลังงาน สถานการณ์ความรักปัจจุบันของเราทั้งคู่เป็นอย่างไร ขอดูหน่อยค่ะ ได้อะไร Four of Wands นะคะ แล้วยังไง The Star นะคะ ใบสุดท้ายคืออะไร Seven of Coins นะคะ ใต้สำรับ อู้ The Sun อ๋อ โอเค ได้ละ คืออยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่นะคะ ค่อนข้างที่จะดีเลย มาแรงนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน มีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน มีความรู้สึกมั่นคงนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ รูปร่างเขาก็ค่อนข้างที่จะดีตรงสเปคถูกใจนะคะ เขาก็คิดว่าเราเป็นคนที่ตรงสเปคถูกใจ แต่พักหลังๆเนี้ย ปัจจุบันเนี้ย The Star ขึ้นนะคะ เหมือนตัวเราแบบ พักเยียวยาจิตใจอะถ้าเกิดเราไม่ได้เจออะไรที่มันเป็นทุกข์หนักอะเราจะไม่มีการพักเยียวยาจิตใจ ตอนนี้นะคะ เขาเงียบหรือเปล่า หายไปหรือเปล่า อยู่ดีๆก็หายนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการบอกกล่าวอะไรเลย เพราะก่อนหน้านี้เรากับเขาอะก็ยังคบกันดีๆอยู่เลยนะคะ ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกัน ไม่ได้มีเรื่องทำให้รู้สึกแบบไม่สบายใจ แล้วเขาแบบเนี้ย เขาเป็นแบบเนี้ย เขาหายแบบเนี้ยบ่อยมากๆเลยค่ะแม่ตั้งแต่คุยกันมาหนูคิดว่าเกิน4ครั้งแล้วนะ ที่หายไปแบบเนี้ย แล้วตัวเราเองก็เป็นคนที่มีมารยาทดีไง เป็นคนที่ไม่กล้าทักไปหาเขา เพราะกลัวว่า เอ้ย เขากำลังยุ่งอยู่หรือเปล่า ไม่ว่างอยู่กับเพื่อน หรือว่า อาจจะทำงานหรืออะไร เราเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ ส่วนใหญ่เราจะแบบ ถ้าไม่มีเพื่อนมาปลุกปั่นนะคะ ว่า เฮ้ย เขาหายไปกับคนอื่น เราจะพยายามไม่คิดแบบนั้น เราพยายามมองโลกในแง่บวกมากๆ แต่ว่าก็รอคอยอะ รอคอยนานด้วยนะ ว่าแบบจะเอาไงดีอะ เพราะเวลาที่เราคุยกันกับเขานะ เขาเหมือนเป็นคนที่ให้แสงสว่างกับเรานะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆอะใต้สำรับคือ The Sun ใครบางคนนะคะ มีนิสัยเหมือนเด็ก มีนิสัยน่ารัก แต่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเร็วมากนะคะ อายุน้อยร้อยล้านอะไรว่าไปนะคะ แต่ข้อเสียเขาก็คือเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะ เป็นคนที่ชอบเอาชนะนะคะ แต่ประสบความสำเร็จในชีวิตไง ก็จะเป็นแบบเนี้ย ถามว่าความรักนี้ปลอดภัยไหม ไพ่ขึ้นมาปลอดภัยแน่นอนค่ะ อันนี้สถานการณ์ของเราหรือเปล่า ถ้าใช่ไปต่อได้เลยนะ หนูอยากรู้จังเลยค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับหนูคะ ขอแบบแม่เคาะมาแม่นๆเลย อ่ะ หล่นมา1ใบนะคะ 2ดาบขึ้นค่ะ แล้วยังไง เขารู้สึกไงกับหนูอีก อ่ะ ควีนดาบนะคะ และใบสุดท้าย Knight of Wands ใต้สำรับนะคะ อ๋อ Knight ดาบ เหมือนกองที่แล้วเลย Knight ดาบ ดาบขึ้นเต็มเลยค่ะแม่ มันเป็นอะไรหรือเปล่า เขาอะ ตอนแรกนะ ที่คุยกันกับเรา ถึงเราจะมองว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับเรา เราคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ในสายตาของเราเอง ในมุมมองที่เราได้ยินเขาพูดมา แต่เขาเองอะอยู่ในจุดที่ เพิ่งจะตัดใจจากคนรักเก่าที่เขารักมากๆมานะ แบบตัดใจมาเพื่อที่จะมาหาเรา แล้วเขาก็รู้สึกได้เลยว่าแบบ เฮ้ย การที่เขาอะทิ้งคนรักเก่าของเขา ซึ่งดีต่อใจ เป็นคนที่เขาเคยคาดหวังถึงขั้นแต่งงานเนี่ย เขาทิ้งมาหาเรา มันดีแล้วจริงๆหรอ แต่สุดท้ายอะเขาก็คิดว่าในเมื่อเขาเลือกแล้วอะค่ะ เขาก็ต้องยอมรับทางเดินของเขา ซึ่งตัวเราอะไม่ใช่คนที่แบบ ไม่ดีอะไร เราก็คือคนในสเปคของเขาแหละ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจ เป็นคนที่ทำให้เขามีความรู้สึกมั่นคงทางอารมณ์เนาะ ก็ถือว่าดีค่ะ แต่ในปัจจุบันน่ะ เขารู้สึกว่าคำพูดของเราอะ ถึงเราจะเป็นคนที่มี positive things นะคะ แล้วก็ เวลาที่เราพูดอะ มันเป็นหลัก มันเป็นเหตุผล มีเหตุผล ซึ่งเขารู้สึกว่ามัน strict มากเกินไป มันมีอะไรบางอย่างในคำพูดเราที่มีความกดดันเบาๆอยู่ตรงนั้น มันไม่ใช่แค่คำพูดปกติ อย่างเช่น ถ้าเราคุยกับเขาอะไรแบบเนี้ย แล้วถามเขาว่า เธอ กินข้าวที่ไหนหรอ อะไรแบบเนี้ย แต่เราอะคือตั้งใจที่จะถามว่ากินข้าวที่ไหนหรอ มันอร่อยไหม มันแบบร้านสวยหรือเปล่า จริงๆเราอาจจะอยากถามเรื่องบรรยากาศของร้าน แต่เขามีความคิดว่ากินที่ไหนหรอ หมายความว่าเราอาจจะ มีคนมาสอดแนมอยู่หรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย คือเขาเป็นคนเป็นโรคหวาดระแวงอยู่นะคะ แล้วเขารู้สึกได้ว่าเราดุมาก เราดุ เราตึง เรามีความเข้มงวด เรามี authority เป็นตัวของตัวเอง เรามีกฎข้อบังคับของตัวเองที่เขาคิดว่า ถ้าเกิดเขาทำไม่ดีถึง3ครั้งอะไรแบบเนี้ย เราพร้อมจะตัดเขาทิ้ง ซึ่งตัวเขาอะมีความรู้สึกกังวลใจ แล้วก็เหมือนเราเป็นครูระเบียบเลยเนาะ เหมือนเป็นคุณครูฝ่ายปกครองอะไรแบบเนี้ยค่ะ ให้ความรู้สึกแบบนั้น แต่ถ้าถามว่าชอบไหม ก็มีความชอบ มี passion ขึ้นนะคะ เพราะว่า mood and tone ความรักความสัมพันธ์อะ มันดูโอเคตั้งแต่แบบครั้งแรกที่แม่เปิดแล้ว อันเนี้ยเหลือแค่ตัวเราอะเป็นคนที่ดูดุ ดูเข้มงวดในสายตาเขา ก็ปรับเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับคำพูดเนาะ คำพูดเนี่ยถึงมันจะไม่ได้ออกแบบแนวรุนแรง แต่ว่าลองอ่านดูให้ชัดๆอีกทีหนึ่งว่าแบบคำพูดของเรามันเชิงกดดันหรือเปล่า แต่สุดท้ายนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ตัวเขายังมี passion ในตัวเราสูงมากๆเลยอะ เราเป็นคนที่ทำให้เขาแบบอยากจะทำอะไร ใหม่ๆนะคะ เราเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตเขา อยากที่จะหาเงินเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะมา ใช้เวลากับเรา แล้วก็อยากจะพาเราไปเที่ยวนู่นนี่ คือในทุกๆการกระทำของเขานะคะ หรือว่าในทุกๆช่วงเวลา มีเราอยู่ตรงนั้นตลอดนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี คือตอนเนี้ยตัวเขาเองนะคะ ก็มีเหตุผลของเขามีเหตุผลส่วนตัวนะที่ตัวเขาอาจจะเงียบๆไปบ้างเพราะว่า <tsk> เขาได้รับแรงกดดันมาจากหลายๆอย่างแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเราเนาะ ถ้างั้นมาขอความชัดเจนเลยดีกว่าว่า ทำไมอะคะคนกองเนี้ยทำไมเขาถึงแบบ มาๆหายๆอะ เขาชอบให้เรารอมันเป็นเพราะอะไรขอคำตอบหน่อยค่ะแม่ก่อนที่จะไปถึง ตรงจุดที่ว่าพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม ทำไมเหรอทำไมมาๆหายๆเหรอคะอ๋อโอเค ใต้สำรับ The Star ตัวเขาเองอะเนาะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานค่อนข้างสูงตอนเนี้ยเขาคิดว่าเขาประสบความสำเร็จในความรักแล้วนะคะตั้งแต่เจอเรา เราคือคนที่เขาเลือกแหละเลือกแล้วนะจ๊ะส่วนตอนนี้สถานการณ์ที่ทำให้เขาเงียบๆนิ่งๆเนี่ย มีโอกาสเข้ามาโอกาสทางการเงินโอกาสทางความสำเร็จที่จะทำให้มีเงินเยอะมากๆนะคะอาจจะแบบ งานแค่งานเดียวระยะสั้นด้วยเราได้เงิน แล้วก็มีโอกาสทางด้านการเดินทางมันเลยทำให้เขาอะเงียบหายไปจากเราพิจารณาอยู่ว่าโอเคลอง keep distance นะคะหรือว่าลองใช้ระยะห่างดูเผื่อเขาแบบเดินทางไกลอะไรแบบนี้เราจะได้ไม่พีคเราจะได้เกิดความเคยชินตัวเขามีระบบความคิดที่เป็นแบบเป็นแผนมากๆเขาตั้งใจที่จะทำงานนะคะเพื่อที่จะมาดูแลเราแล้วก็ตอนนี้โอกาสมาแล้วอะเขาอยากจะโฟกัสเรื่องนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็เรื่องการเดินทางไกลอะอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปทำงานต่อหรือว่าอาจจะเป็นการไปเรียนต่อก็ได้นะคะนี่คือสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เขาอะ ต้องเงียบๆใช้สมาธิเยอะนะคะ ความสัมพันธ์หนูกับเขาอะได้พัฒนาหรือเปล่าคะแม่อ่ะข้อสุดท้ายละ ความสัมพันธ์หนูกับเขาจะได้พัฒนาหรือเปล่า หากใครต้องการที่จะจุดเทียนนะคะเสริมรักนะคะแม่มีรีวิวให้นะคะเริ่มต้นที่799บาทนะคะมาดูรีวิวก่อนก็ได้นะเสริมรักเสริมเงินนะคะ อ่ะพัฒนาได้ไหม4เหรียญ The Star ขึ้นบ่อยมาก Queen เหรียญนะคะใต้สำรับนี่ Three of Coins พัฒนาความสัมพันธ์ได้แน่นอนแต่ว่ากองนี้บอกเลยนะช้ามากนะคะ 3-4 ปีถึงจะได้พัฒนาความสัมพันธ์และการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยตัวเราเป็นฝ่ายรอ รอตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงปลายคลิปก็คงยังเป็นฝ่ายรอแต่เราจะได้สถานะชัดเจนแน่นอนนะคะอะไรที่เราคาดหวังเราจะได้ค่ะเพราะว่าเขามีการวางแผนอยู่แล้วนะถึงว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับการทำงานเก็บเงินอะไรประมาณนี้นะคะแต่เขามีแผนอยู่ในใจแล้วว่าเขาจะให้เราเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์ในตอนนี้ปัจจุบันนี้ตัวเขาเองนะคะพยายามแบบทำตัวห่างเหินจากเรา ไม่ใช่ว่าเขาไปหาคนอื่น แต่เขาอะโฟกัสเรื่องเงินนะคะ โฟกัสเรื่องเกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวสูงมากๆ เห็นไหมว่าเขากอดเหรียญอยู่เหยียบไว้หมดเลย อันนี้ก็เอาไว้บนหัวนะคะ มีความคาดหวังว่าอนาคตจะประสบความสำเร็จค่ะ แล้วหลังจากนั้นน่ะ ตัวเรากับเขาอะถึงจะได้ commitment หรือได้สถานะที่ชัดเจน แล้วระหว่างนี้ค่ะ หนูจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นทำให้มีความรู้สึกแบบ happy มากขึ้นไหมคะ เพราะว่ามันเหนื่อยๆ เขาจะทำให้เรามีความสุขแน่นอนโดยการที่แบบให้เราเป็นที่หนึ่งในใจแล้วก็บอกกับเพื่อนเขาไว้ก่อนนะคะ นะ แต่การบอกของเขาเนี่ยจะไม่ได้บอกว่าอันนี้แฟนฉัน อันนี้คนคุยฉัน แต่ก็จะบอกว่าอันนี้คือที่รักนะคะ กำลังจะเป็นแฟนอะไรแบบนี้ ส่วนคนที่เป็นคนคุยแม่คะหนูต้องรอ3ปีเลยเหรอคะถึงเป็นแฟน ใช่ค่ะ หนูต้องรอ3ปีถึงเป็นแฟน ส่วนคนที่เป็นแฟนกันแล้วอีก3ปีเราได้แต่งงานนะจ๊ะลูกสาว ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องทะเลาะกันเล็กน้อยเนื่องจากความคิดของเรา เราอาจจะคิดแง่บวกแหละ แต่ทุกครั้งที่เพื่อนมากระซิบว่าแบบใช่เหรอ ใช่เหรอวะ มันก็จะมีความรู้สึกว่าแบบผีร้ายเข้าสิงอะ ตั้งสตินะ ตั้งสติเขาหาเงินนะคะ นะ